เหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาแล้วจะดูย้อนหลังนะคะ ไปเมนูเล่นย้อนหลังค่ะ สามารถเลือกวันที่ที่ต้องการได้เลยนะคะ วันไหน ตอนนี้นะคะเราก็ได้รับเหตุนะคะ ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สอง ช่วงเวลาประมาณบ่ายค่ะ สไลด์สไลด์ไปเลยอ่า อันนี้เจอเหตุการณ์แล้วนะคะ ประมาณบ่ายโมงครึ่งกว่าๆ จะเห็นว่ามีภาพตัวอย่างนะคะ เราสามารถดูการเปลี่ยนแปลงของภาพได้ ไปก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่อง ไปหลังจากที่เกิดเรื่องนะคะ แล้วก็ฟังเสียงได้ด้วยนะคะ ทีนี้อันนี้ยังไม่เกิดเรื่องนะคะ เราสามารถไปกอเร็วได้ค่ะ ตอนนี้กอเร็วไว้อยู่ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ นะคะ ถ้าเราจะไปแบบที่เป็นปกติธรรมดาก็ หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ อันนี้เราลองไปดู สี่ เอ็กซ์ ก่อนนะ สี่ เอ็กซ์ ยังไม่ทันใจ เราก็เลื่อนสไลด์อีกค่ะ เผื่อบางทีนะคะ เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นแบบ เพราะอันเนี้ยมันคือ ห้า นาทีนะคะ ต่อไฟล์ มันก็จะใช้เวลานานหน่อย ว่าเขามาจากไหน ยังไงนะคะ อ้าว เขายังไม่มา เลื่อนสไลด์ไปค่ะอ่า อันนี้เหตุการณ์นะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ อ่า มาแล้วนะคะ สามารถฟังเสียงได้ค่ะ แล้วก็เรากดบันทึกได้นะคะ จะเห็นว่าพอเรากดรูปวิดีโอนะคะ มันจะมีเป็นจุดสีแดงๆขึ้นด้านซ้ายบน อันนี้คือบันทึกแล้วนะคะ บันทึกเหตุการณ์ณขณะนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการที่จะไปดึงไฟล์ บางคนเข้าใจว่าการที่ดาวน์โหลดหรือดึงไฟล์มาไฟล์ในการ์ดจะหายไปไม่หายนะคะ ไม่ได้ตัดออกแค่บันทึกเพิ่มเติม สมมุติเหตุการณ์นี้นะคะ เราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเราพร้อมที่อยากกดหยุดนะคะ บันทึก กดหยุดบันทึก แล้วก็ส่งไลน์ต่อได้เลยนะคะ หรือส่งลง Facebook ลงอะไรสามารถทำได้เลย ในแอปนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆ อันนี้ถ้ากอ สี่ เอ็กซ์ นะคะ ก็จะเหตุการณ์ก็จะเร็วขึ้นทีนี้เราถ้าเราจะไปไฟล์อันอื่นนะคะ เราก็สามารถที่จะไปเลื่อนได้ในแต่ละช่วงเวลานะคะ เลือกได้เลยนะคะ เกิดเหตุการณ์แล้วเราจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ถ่ายแชะที่กล้องวิดีโอ ที่กล้องถ่ายรูปเลยนะคะ แล้วก็ส่งไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนดาวน์โหลดเป็นเมนูที่เป็นลูกศรชี้ลง อันนี้ดาวน์โหลดทั้งไฟล์เลยค่ะ ไฟล์นี้มัน ห้า นาทีก็จะใหญ่นิดนึงนะคะ ใครมือถือเมมเต็มเนี่ยก็ต้องระวังหน่อยนะคะ ส่วนใครที่ซื้อระบบคลาวด์นะคะ KURIA เรามีคลาวด์ด้วยที่เป็นรูปเมฆตรงข้างๆแผ่นดิส อันนี้สามารถที่จะซื้อเพิ่ม แล้วมันจะอยู่ตรงนั้นล่ะค่ะที่จะบันทึกเอาไว้ ทีนี้ก็ง่ายแล้วนะคะ กับการที่เกิดเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ จะกอเร็วกอช้าไปกดแค่เครื่องหมาย ก็สามารถที่จะเร่งเร็วเร่งช้าได้นะคะ ง่ายมากๆกับการใช้กล้อง KURIA นะคะ โดยเฉพาะ KURIA WiFi อันนี้เป็นภาพจากกล้อง KURIA WiFi นะคะ ตัวที่เป็นอ่า Easy เจ็ด นะคะ ความละเอียด ห้า ล้าน ทั้งภาพทั้งเสียงได้ชัดเจนนะคะ สามารถเก็บภาพบันทึกภาพได้ KURIA WiFi เรามีรุ่นนะคะ เยอะแยะมากมายใช้แอปพลิเคชันเดียวกันทั้งหมด แล้วก็ที่สำคัญประกันยาวๆค่ะ ประกันถึง สอง ปีด้วยกันนะคะ แล้วก็ใช้ง่ายแบบนี้แหละค่ะ ใช้ดูในแอปเดียวกันได้เลย สามารถดูพร้อมกันได้ทีเดียว สี่ กล้องเลยนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามนะคะเพจหรือ ไลน์ นะคะ แอส ไซ KURIA CCTV ในช่อง YouTube เราก็มีนะคะ เกิดใครติดปัญหาเรื่องของการตั้งค่า เอ ไอ กำหนดพื้นที่ อันนี้สนุกมากนะคะ สามารถติดตามดูได้ในช่อง YouTube คุณจะได้รับข่าวสารดีๆ ก่อนใครเลยค่ะ จาก KURIA CCTV ค่ะ